I know you know.
สวัสดีครับ I know you know วันนี้อยู่กับการลดเสียงของวิดีโอนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรม Premiere Pro ขึ้นมาก่อนเลยครับ แล้วก็ลากคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะลดเสียงของมัน สมมุติว่าวิดีโอของเรามีเสียงที่ค่อนข้างดัง เราจะทำการลดเสียงให้มัน ก่อนอื่นครับผม เรากดแยกก่อน Unlink ก็คือแยกไฟล์ภาพกับเสียง กดมาที่ไฟล์เสียงครับ แล้วด้านซ้ายมือมุมบนก็จะมีให้เราเลือกครับ เป็น Level Volume เราเลือกปรับความดังเบาได้ตรงนี้เลยครับ ถ้าเราต้องการให้มันเบาลง เราก็กดลบไว้ข้างหน้าครับ ลบสิบ แต่เราต้องมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีจุดขึ้น จุดพวกนี้ จุดพวกนี้คือจุดที่จุดตรงนั้นจะเป็นความดังเท่าไหร่นะครับ สังเกต สมมุติว่าเราอยากให้ทั้งวิดีโอเนี่ยเบาลง เราต้องลากมาไว้ที่ต้นคลิปครับ แล้วก็กดลบสิบทั้งคลิปวิดีโอนี้ก็จะลดความดังของเสียงลงไป สิบ ครับ แต่ถ้าเราต้องการแค่บางช่วง สมมุติว่าเราต้องการช่วงนี้ถึงช่วงนี้ ก็คือช่วงนี้นะครับ เราต้องการให้มันเสียงหายไปเลย ก็ใส่ลบไปเยอะครับ เป็นลบห้าสิบเลย พอวิดีโอเล่นไปถึงช่วงนั้น มันก็จะเสียงหายไปเลย เห็นไหมครับ เสียงมันก็จะเบาหายไปเลยเราต้องการให้ช่วงนี้ดังขึ้น เราก็เป็นวงยี่สิบนั่นแหละครับ คือการเพิ่มลดเสียงของวิดีโอเราง่ายๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
I know you know.